กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว เช่นเคยนะคะ จะพาคุณผู้ชมมาติดตามสถานการณ์ที่น่าสนใจ รวมถึงเทรนด์ของโลกที่เราไม่ควรพลาดจำเป็นต้องรู้ไปด้วยกัน ติดตามกันไปในช่วงสถานการณ์ข่าวรอบวันค่ะ
นายสยาม ศิริมงคล อธิบดีกรมพัฒนาชุมชน แถลงจัดงาน OTOP ภูมิภาค สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด OTOP ช้อปสนุกสุขทุกภาค ในพื้นที่ ห้า จังหวัด ได้แก่ อุดรธานี นครศรีธรรมราช บุรีรัมย์ เชียงใหม่ และพระนครศรีอยุธยา พบกับสุดยอดสินค้าภูมิปัญญา และสินค้าที่บ่งบอกอัตลักษณ์ในแต่ละท้องถิ่น ได้ชมและเลือกซื้อในราคาพิเศษกว่า สามร้อย ล้านค้า เพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการ OTOP และยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทย ในงานมีกิจกรรมมากมาย ลุ้นรับโชคกับรางวัล Gift Voucher และรางวัลกว่า หนึ่งแสน บาท งานเริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงพฤษภาคม โดยวันที่ หกถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ สนามทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครศรีธรรมราช วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง หก มีนาคม สนามช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ สิบถึงสิบหก มีนาคม สวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสอง พรรษา จังหวัดเชียงใหม่ และวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด พฤษภาคม ลานข้างวัดพระราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยตั้งเป้ายอดจำหน่ายภายในงานรวม หนึ่งร้อย ล้านบาท